อันนี้ข้าวต้มปลากระพง จริงๆอยากสั่งปลาเก๋าแต่ว่าวันนี้ปลาเก๋าหมด วันนั้นกินข้าวต้มปลาเก๋าอร่อยเนาะ ข้าวต้มปลากระพง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสั่งข้าวแห้ง ข้าวแห้งทะเล อันนี้ยำแมงกระพรุน อันนี้100 บาท ลองชิมวันนั้นเรากินยำเกี๊ยวปลาใช่ไหม ยำเกี๊ยวปลาเราก็สั่งแต่ว่านี้ลองสั่งยำแมงกะพรุนมาด้วย นี่ราคาก็จะตามนี้เลยนะคะร้านข้าวต้มปลา164อยู่แถวแถวแบริ่ง อุ้ยมาแล้ว อันนี้ ข้าวแห้ง อันนี้เราสั่งเป็นข้าวแห้งทะเลรวม เครื่องมันก็เหมือนมีกุ้งมีปลาหมึก แล้วก็ผัดมาเหรอมีกระเทียมเจียวโรยหน้ามีไข่ ผัดเหมือนใส่ไข่แล้วก็โปะมาลงบนข้าว กินกับน้ำจิ้มแบบนี้เหรอน้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ด ไม่เคยกินเลย อันนี้อะไร อ๋อมาแล้ว อันนี้ยำเกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลาก็อร่อย อร่อยเลิศ เป็นไงข้าวต้มปลา
อร่อย
น้ำจิ้มเป็นยังไงบอกด้วย
น้ำจิ้มมันเป็นยังไงหรอ
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อย
น้ำจิ้มเขาอร่อยเนาะคราวที่แล้วยังขอเพิ่มเลยกลับบ้านอ่ะ
น้ำจิ้มเป็นยังไงบอกไม่ถูก ตอบยาก
บอกยาก
ข้าวแห้งมีอะไรบ้างอ่ะ
หยิบฮะ
มีอะไรปลา
มีอะไรบ้าง
ปลากระพง
ปลาเพราะว่าเราสั่งเป็นข้าวแห้งข้าวแห้งรวมมิตรทะเลไง
ใช่อันนี้คือ
แล้วก็ปลาหมึกกุ้ง
ดู ปลาหมึก กุ้ง
อ๋อเขาก็ผัดมาเหรอเมื่อกี้เห็นเขาผัด
แล้วก็ผัดคลุกกับไข่นะ
คลุกกับไข่แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวโรยมาเออแปลกดีไม่เคยกิน
มีกระเทียมเจียว
เอากินกับน้ำจิ้มนี้นะ คราวที่แล้วมาชิมเป็นข้าวต้มปลาเก๋าเนื้ออร่อย แนะนำนะร้านนี้น้ำจิ้มอร่อย น้ำซุป ก็อร่อย ชิมสิเป็นไง ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มหรือเปล่า มันเป็นยังไงมันมีรสชาติ
มันเหมือนกินข้าวน้ำจิ้มกับซีฟู้ดอะ แล้วก็รวนไข่แห้งๆกับกระเทียมเจียวหอมๆอะไรประมาณนี้
อะไรนะ อ๋อ โอเค ร้านข้าวต้มปลา164นะคะ นี่ อร่อยนะ ลองแวะมาลองชิมนะคะ อยู่แถวแถวซอยแบริ่ง คือมันอยู่ระหว่างแบริ่งกับลาซานอะตรงเนี้ย ไป แถวแถวแบริ่งลาซานนะคะ ข้าวต้มปลา164พวกปลาพวกของทะเลเขาก็สดนะคะ ใช้ได้เลย จากร้านเขานะคะ ถ้าออกไป ถ้าตรงไปข้างหน้าก็คือไปเข้า ตรงไปข้างหน้าคือซอยแบริ่ง คือร้านเขาตรงเนี้ย คือเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกว่าถนนอะไร แต่จากร้านเขาเมื่อกี้นะคะ ถ้าตรงขึ้นมา ถ้าซ้ายคือ เลี้ยวเข้าซอยแบริ่งนะ แล้วก็ไปออกศรีนครินทร์ได้ ถ้าขวานี้คือไปรถไฟฟ้าใช่ไหม นี่ตรงนี้ เนี่ยถ้าตรงไปก็คือไปออกศรีนครินทร์ตอนนี้เราอยู่ในซอยแบริ่ง ไว้มาลองชิมนะคะ